ารมีดังนี้คือ หนึ่ง อติมหันตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนมากเหลือ นับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร สอง มหันตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนมาก นับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร สาม ปริตารมณ์
คือ
อารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนน้อย นับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร สี่ อติปริตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนน้อยที่สุด นับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร สำหรับในมโนทวารมีดังนี้คือ หนึ่ง อติวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ปรากฏชัดมากในทางใจ สอง วิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ปรากฏชัดในทางใจ สาม อวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ปรากฏชัดในทางใจ สี่ อติอวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ปรากฏชัดมากในทางใจ วันนี้เพิ่มอีกบาลีหนึ่งค่ะ วันนี้เพิ่มอีกชุดหนึ่งหน้ายี่สิบสามค่ะ หน้าสองสามบาลีเลขที่ยี่สิบหนึ่งค่ะ พร้อมกันนะคะ
วิถี
วิถีจิต
วิถี
วีค่ะวีนะ วิถีจิตตานิสัตเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะ จตุปัญญาสาวิภารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิสัตเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะ จตุปัญญาสาวิภารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิสัตเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะ จตุปัญญาสาวิภารา ปัญจทวาเรยถาระหัง เดี๋ยวนะ ขอบาลีทุกท่านเอาทีละ ทีละท่านนะคะ บาลีขอแม่ก่อนค่ะ
ค่ะ
แค่บาลีนะคะ
ค่ะ
เอาสามรอบค่ะแม่เชิญค่ะ
วิถิจิตตา
วีค่ะแม่ค่ะวี
วีถิจิตตานิสัตเตวะ จิตตุปาทาจะตุทะสะ จะตุปัญญาสะ วิถาลา ปัญ ปัญจทวาเลยะถาละหัง วีธิจิตตา
วีวีทีค่ะแม่ค่ะ วีที
วีถิจิตตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทาจะตุทะสะ จะตุปัญญาสะ วิถาลา ปัญจทวาเลยะถาละหัง วีถิจิตตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทาจะตุทะสะ จะตุปัญญาสะ วิถาลา ปัญจทวาเล ยะถาละหัง
อ่า เอาคุณ
วิ
รัฐค่ะ
วิ วีถี
วีถิ
วิธิ วีถิจิตตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทา จะตุทัสสะ จะตุ จะตุปัญญาสะ วิ วิถาลา ปัญจทวาเรยะถาระหัง วีถิ จิต ตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทา จตุทัสสะ จิตตุ ปัญญาสะ วิถารา ปัญจทวาเรยะถาระหัง วีถีจิตตานิ
วีวี
วีถิ
วีถีจิตตานิ
ที วีทีอย่าวีที
วีถิจิตตานิ สัต เตวะ จิตตุปาทา
โอ้
จตุทัสสะ
เราได้
จ
อ๋อ
ตุ จตุปัญญาสะ
มัน ไกลกล้องนะ
วิ ถารา
หัวเราะดังก็ไม่ได้
ปัญ
ได้ได้ได้
จ
มันไม่มันยังไม่คุ้นปาก
ท
คุณไม่พูดปากเออใช่ใช่
วาเรยะถาระหัง
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่าให้ได้อ่าให้ได้
วี วี
วี วีที
วีถิ
มันมันค้านกับ
บอก
วี
วิถีใช่ไหม
มันมันคล้ายกับวิถีอะ
อ่าใช่
มันค้านกับวิถีมันก็เลยยากตรง
ใช่
เอาวีก่อน
วีถี
วีถี
วีถิจิตตานิ
วีก่อน
สัตเตวะ จิตตุปาทา จตุทัสสะ จตุปัญญาสะ วิ วิถารา ปัญจทวาเรยะถาระหัง
อ่า เอาพูดฮะ
วี ค่ะวีถิจิต ตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทาจตุฏฐสะ จตุปัญญาสะ วิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทาจตุฏฐสะ จตุปัญญาสะ วิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิ สัตเตวะ จิตตุปาทาจตุฏฐสะ จตุปัญญาสะ วิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง
อ้าวคุณเอกค่ะคุณเอก
วีทีจุดเอ้ยนะเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว นุ่นแม่ได้ที เอาใหม่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรอดเลย วีทีจิตตานิสเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะ
จะตุดเลยครับ
จตุใช่ไหมฮะจตุอาจตุปัญญาสะวิถาระวิถาเรวิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิสัตสัตเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสะวิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิสเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสะวิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง
พร้อมกันค่ะ วิถีจิตตานิสเตวะ จิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสาวิถารา ปัญจทวาเรยถาระหัง แปลความว่าวิถีจิตทั้งหลายในปัญจทวารตามสมควรแก่ทวารและอารมณ์แล้ว มีเจ็ดเท่านั้นคือ ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ปัญจวิญญาณหนึ่ง สัมปติชนะหนึ่ง สันติรณะหนึ่ง โวทัพพนะหนึ่ง โวทัพพนะหนึ่งก่อนนะเออโวทัพพนะหนึ่งเขียนเลขหนึ่งไปด้วยนะคะ โวทัพพนะหนึ่งชวนะหนึ่งตถารมณะหนึ่ง วิถีจิตเหล่านั้น เมื่อว่าโดยการเกิดขึ้นแล้ว มีสิบสี่ครั้งคือ ปัญจทวาราวัชนะเกิดหนึ่งครั้ง ปัญจวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งเกิดหนึ่งครั้ง สัมป ติชนะเกิดหนึ่งครั้ง สันตีรณะเกิดหนึ่งครั้ง โวทัพพนะเกิดหนึ่งครั้ง ชวนะเกิดเจ็ดครั้ง และตถารมณะเกิดสองครั้ง วิถีจิตเหล่านั้น เมื่อว่าโดยพิสดารแล้ว มีห้าสิบสี่ คือกามจิตห้าสิบสี่นั่นเอง อ๋อเลยนะ
อ๋ออย่างนี้เอง
อ๋อเลยนะ อ้าว นะ อนุโมทนาทุกท่านนะคะ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะได้มา เอ่อเรียนรู้ เรื่องใหม่เพิ่มขึ้น แต่ <laughs> มีแต่เลยนะ แต่ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ เอ่อต้องย้ำย่ำในเรื่องเก่าที่ได้เรียนเอาไว้ ทีนี้ก็จะมี ข้อมูลที่ เอ่อเพิ่มขึ้นมา เป็นบางอย่างนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ พูดถึงเรื่องของการเกิดขึ้นของวิถีจิตนะคะ พูดถึงเรื่องของการเกิดขึ้นของวิถีจิต วิถีแปลว่าอะไรนะคะจำได้ไหมคะ
ทางเดิน
ทางเดินของอะไรคะ
จิต
ทางเดินของหลายอย่างแต่ตอนนี้ <laughs> พูดถึง
ของทวาร
ทางเดินของจิต
ของจิต
อ่าคุณเอกบอกอาจารย์จะพาไปไหนล่ะครับ <laughs> ผมงงครับ เออ นะก็คือวิถีจิตก็คือทางเดินของจิตทีนี้ทางเดินของจิตเนี่ยที่เราเคยได้พอรู้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะจิตจะเกิดกันเป็นแถวเป็นแนวจำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จิตจะเกิดกันเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยมันต้องมีที่ไปที่มาแต่ที่ไปที่มาที่ลึกกว่านั้นเนี่ยจะไม่พูดเพราะว่าไม่รู้จะขุดมาได้ยังไง <laughs> ไม่รู้จะลึกแค่ไหน <laughs> เราก็เอาตรงที่ว่าเมื่อจิตเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าเรื่องของจิตกับเจตสิกเนี่ยเขามาด้วยเหตุมาด้วยอำนาจของเหตุปัจจัยนะทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า สิ่งไหนที่จะเป็นเหตุปัจจัยกันแน่ถ้าหากว่า ไม่มี ในสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างนี้นะสิ่งที่เรารู้ ในส่วนของอริยสัจสี่ สภาพใดนะ ที่เป็นตัวเหตุให้เกิด
สมุทัย
สมุทัยโอ้โหนะหอมมากเลยวันนี้
สมุ อ๋อข้างหลังไม่มาวันนี้
สมุทัยนะสมุทัยนี่คืออะไรนะว่าโดยองค์ธรรม
โลภะ
โลภะเจตสิกนะ โลภะเจตสิกเนี่ยจะเป็นตัวตัณหาราคะใช่ไหมคะอ่าเป็นได้หลายชื่อ โลภะเจตสิกเนี่ยนะนี่โลภะทำไมถึงท่านถึงบอกว่าเป็นต้นเหตุแห่งการเกิดขึ้นของรูปนาม รูปนามก็คือจิตกับเจตสิกรูปนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอะไรจึงเกิดขึ้นมาอย่างนี้ว่าถ้าไม่มีความอยากสักอย่างหนึ่งทุกอย่างจบ
ครับ
แต่เพราะมีความอยาก <laughs> จึงมีรูปร่างหน้าตาสันฐานผิวพรรณวรรณะใช่ไหมคะ
ครับ
มีความแตกต่างกันออกไปถูกไหม
ครับ
อ่าทีนี้เราก็ต้องไปเจาะเอาที่ตัวเหตุ เหตุแห่งการเกิดขึ้นมาของรูปของนาม คือจิตเจตสิกรูปอะค่ะว่าโดยสภาวะธรรมนะ
ครับ
อ่าถ้าว่าโดยอริยสัจสี่ถ้าเราเอามากล่าวตรงนี้องค์ธรรมอริยสัจสี่ทุก ทุกขสัจจะคืออะไรคะ
ครับ
จำได้ไหม
องค์ธรรม
โลกิยะ
โลกิยะโลกิยะจิตเอ่อแปดสิบเอ็ดใช่ครับใช่เจตสิก
โลกิยะจิต แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดนะ อ่า
เจตสิกห้าสิบห้าสิบเอ็ด
เจตสิกห้าสิบเอ็ด ถูกไหมฮะต้องต้องเว้นโลภะเพราะโลภะเขามาเป็นสมุทัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเว้นโลภะ ครับเว้นตัวเขา
อ่าทีนี้มีรูปไหมในทุกขสัจอะ
มีครับ
รูปมีเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
เสียงดังอย่างนี้มั่นใจมากเลยนะ
ก็รูป รูปก็รูปยี่สิบแปดเลย
รูปก็มาทั้งหมดสิใช่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเลย
ไหมฮะว่าโดยรวมใช่ไหมคะ
รูปยี่สิบแปด
รูปยี่สิบแปดเลย
อันนี้แหละก็คือว่าถ้าว่าโดยองค์ธรรมสภาพธรรมที่เป็นทุกขสัจใช่ไหมคะ
ครับองค์ธรรม ใช่ครับ ครับ
มาจาก เหตุเหตุก็คือตัวสมุทัย
ใช่ครับ
ก็คือโลภะเจตสิกซึ่งทำให้ จิตทั้งหมดว่าโดยรวมแปดสิบเอ็ด
ครับ
เว้นโลกุตระ
ใช่ครับ
นะเว้นโลกุตระจิตเพราะอะไรจึงเว้นโลกุตระจิตอะคะ
ค่ะ เพราะ
จิตแปดดวงหรือสี่สิบดวงนั่นอะ
เพราะว่า ผมอยู่ใน
ไม่อยู่อยู่ในเป็นโลเป็นโลกุตระ
มันอยู่
เป็นโลกุตระแล้วแล้วไงอีกคะ
แล้วค่ะ ที่ละสามารถละ
มันอยู่ใน
พยายามพยายามขุดเอาเอาจุลเอกมาพูดหน่อยสิ
มันอยู่ในนิโรธ อยู่ในนิโรธ
ไม่เออ ละหรือไม่มีอะไรอะ
มันอยู่ในนิโรธอะครับ
อะไรอะไร
ไม่มี
มันเป็นมรรคจิต
อโลภะใช่เป็นมรรคจิตไม่มีอโลภะอโทสะอโมหะ
ไม่ เป็นมรรคจิตก็
อืม
ใช่ไหม
รู้แล้วว่าเป็นมรรคจิต
อ๋อ
มรรคจิตนั่นสงเคราะห์เป็นอะไรคะ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
เป็นอะไรนะวิมุตติวิมุตติอ่ะ
สัจจะวิมุตติครับ
เออเป็นสัจจะวิมุตติใช่ไหม
ครับใช่ครับ แม่ช่วยกันเพิ่งจบมาเมื่อกี้นะ
ก็นึกนึกนึกอยู่มัน
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
กำลัง
ได้
เหรอ
นึกอยู่
ค่ะ
ครับ
แม่บอกว่ามันคุ้นๆแต่ก็ไม่บัญญัติไม่ออกมาสักทีอย่างนี้นะเออนะ
ครับครับครับ
ให้รู้ว่าในส่วนของการที่โลกุตระจิตเนี่ยเขาพ้นใช่ไหมคะ
ครับผล
อ่าพ้นจากเขาเรียกว่าพ้นจากอะไรนะตะกี้พูดอะไรนะ
พ้นจากสัจ
สัจจะวิมุตติใช่ไหม
ใช่ครับ
วิมุตติ
พ้นจากสัจจะพ้นจากความจริงความจริงนี่เป็นความจริงของพระอริยะใช่ไหมคะ
จากความ
ครับครับ
ที่บอกพระอริยะเพราะว่าต้องเป็นตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปใช่ไหม
ครับครับ
อืมเพราะว่าโสดาปัญญาที่ระดับพระโสดาบันเป็นต้นไปถึงจะรู้ว่า อ่าในส่วนของทุกขสัจเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
เออมันคืออะไร
ครับ
ก็คือรูปกับนามนั่นแหละ ไอ้รูปกับนามนั่นแหละมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นแถวเป็นแนว
ครับ
กำลังจะดึงตรงนั้นมานะ
ดึงมา ใช่ครับ
พยายามดึงมาให้เรานิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเราก็พอทราบกันแล้วเราว่า
เรียกว่าสัจจวิมุตติ
อืม <laughs> จริงเราเราก็ทราบกันแล้วนะเรื่องพวกนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปเรียนในส่วนของอัปปนาวิถีด้วยนะคะ
ว่า
อ๋อครับ
เราจะต้องดึงมาคุยกันนะไม่รู้อยู่ที่ไหนนะดึงมา อัปปนาวิถีเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเรื่องของมรรควิถีไง
ครับ
เออตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เอามาคุยกันนะคะอ่าก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามหลักวิชาการนะนะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของการที่บอกว่าเมื่อรูปนามขันธ์ห้าพระทุกขสัจจะเป็นขันธ์ห้าใช่ไหมคะ
ครับ
นะแน่นอนนะที่บอกเป็นขันธ์ห้าเพราะว่าโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดอ่าเป็นนาม
ครับ
เจตสิกห้าสิบเอ็ด
ครับ
เว้นโลภะเป็นนาม
ครับ
อันนี้ได้สี่ขันธ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นามขันธ์สี่
ครับ
รูปยี่สิบแปดก็โดยรวม
ครับ
ก็เป็นรูปขันธ์รวมแล้วทุกขสัจก็คือขันธ์ห้า
ใช่ครับ
ในส่วนของขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นวิถีจิตได้ไงคะในในส่วนของการที่นำมาพูดในเรื่องของทางเดินของจิตอะนะ
อืม ครับ
อ่าทางเดินของจิตก็คือว่าในในส่วนของการที่ถ้าหากว่าจิตจะเกิดขึ้นมาได้มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยอื่นๆด้วย
ครับ
นอกจากเหตุที่เรียกว่าโลภะเจตสิกนะเหตุที่เกิดขึ้นทำให้จิตกับเจตสิกหรือรูปเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งที่เรียกว่าอะไรนะคะปัจจัยเหตุปัจจยะพวกพวกปัจจัยทั้งหลายถ้าเราเคยได้ยินที่เวลาเราไปงานขาวดำใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะได้ยินเสียงสวดเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอนันตระปัจจโยอะไรนั่นนะคะ
ครับ
แล้วเราก็สวดกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะหรือเปล่า
ไม่ได้เรื่อย <laughs> แต่ได้ยิน
ก็คือว่าเอ่อจะมีโอกาสได้สวดอยู่เรื่อยๆหมายถึงว่าเทศนาหรือไม่ก็ในส่วนของการสาธยายใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าเอ่อจิตหนึ่งดวงเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้จะต้องมีจิตดวงเก่าที่เขาต้องดับไปแล้ว
สวดบ้าง